กันทั้งนั้นเลยค่ะที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะกันทั้งนั้นเลยค่ะที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะ เอาบรรยากาศด้านล่างมาให้ดูอีกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คนเยอะ ค่ะอ้าว ลาลักทักทายหน่อย โอเคค่ะ ถ่ายรูปได้เยอะหรือยังคะสาวๆคนเยอะค่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะธรรมชาตินะคะ อ้าวเหรอคะอุ้ยลูกสาวแสนสวยของคุณการ ดูค่ะทุกคนมา วิวสวยมากจริงๆเลยค่ะ คุณการไม่ได้มานะกันทั้งนั้นเลยค่ะที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะอ่านมากเลยค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากบางคนมาเป็นคู่นะคะ มาค่ะ มาถึงเมืองกาญถ้าไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มาไม่ถึงนะคะคุณการพามาดูบรรยากาศคนเยอะค่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะธรรมชาตินะคะ นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ามาเมืองกาญจนบุรีต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาไม่ถึงไม่
มาแล้วค่ะพามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะคนเยอะมากเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศ
มาค่ะมาถึงเมืองกาญถ้าไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มาไม่ถึงนะคะคุณการพามาดูบรรยากาศ มาค่ะ มาถึงเมืองกาญถ้าไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มาไม่ถึงนะคะคุณการพามาดูบรรยากาศ สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยงามมากจริงๆนะคะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะฝนตกค่ะเปียกฝนมากแต่ก็อยากเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ของคุณกัน
มาแล้วค่ะพามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะคนเยอะมากเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศ
อ่านมากเลยค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากบางคนมาเป็นคู่นะคะ คนเยอะค่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะธรรมชาตินะคะ
มาแล้วค่ะพามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะคนเยอะมากเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศ
น่ารักค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเก็บภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ขอแชร์ด้วยค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยงามมากจริงๆนะคะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะฝนตกค่ะเปียกฝนมากแต่ก็อยากกันทั้งนั้นเลยค่ะที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะอ่า คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอ้า อ้าว สวยจริงๆค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยงามมากจริงๆนะคะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะฝนตกค่ะเปียกฝนมากแต่ก็อยากนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ามาเมืองกาญจนบุรีต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาไม่ถึงไม่นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ามาเมืองกาญจนบุรีต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาไม่ถึงไม่ถึงเมืองกาญนะคะเพื่อนๆคุณการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีถ่ายรูปไม่ถึงเมืองกาญนะคะเพื่อนๆคุณการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีถ่ายรูปอ้าวเหรอคะอุ้ยลูกสาวแสนสวยของคุณการ ดูค่ะทุกคนมา วิวสวยมากจริงๆเลยค่ะคุณการไม่ได้มานะกันทั้งนั้นเลยค่ะที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะอ่า คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอ้า อ้าว สวยจริงๆค่ะ น่ารักค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเก็บภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ขอแชร์ด้วยค่ะ <laughs> อ้าว ลาลักทักทายหน่อย โอเคค่ะ ถ่ายรูปได้เยอะหรือยังคะสาวๆมาค่ะ มาถึงเมืองกาญถ้าไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มาไม่ถึงนะคะคุณการพามาดูบรรยากาศ คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอ้า อ้าว สวยจริงๆค่ะ อ้าวเหรอคะอุ้ยลูกสาวแสนสวยของคุณการ ดูค่ะทุกคนมา วิวสวยมากจริงๆเลยค่ะ คุณการไม่ได้มานะนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้ามาเมืองกาญจนบุรีต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาไม่ถึงไม่ คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอ้า อ้าว สวยจริงๆค่ะ ไม่ถึงเมืองกาญนะคะเพื่อนๆคุณการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีถ่ายรูปคนเยอะค่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะธรรมชาตินะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยงามมากจริงๆนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะฝนตกค่ะเปียกฝนมาก แต่ก็อยากน่ารักค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเก็บภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ขอแชร์ด้วยค่ะ <laughs> นานมากเลยค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากบางคนมาเป็นคู่นะคะ น่ารักค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเก็บภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ขอแชร์ด้วยค่ะ <laughs> เจ้าแม่กวนอิม วิวสวยมากค่ะ สวยๆของสะพานนะคะ คนเยอะมากเลยอะค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ ถ้าใครไม่มาที่นี่ก็มา เอาบรรยากาศด้านล่างมาให้ดูอีกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คนเยอะสวยๆของสะพานนะคะ คนเยอะมากเลยอะค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ ถ้าใครไม่มาที่นี่ก็มา คนเยอะค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะ ธรรมชาตินะคะ กันทั้งนั้นเลยค่ะ ที่มีแพ ร้านอาหารก็มีนะคะ นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามาเมืองกาญจนบุรีต้องมาสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มาไม่ถูกไม่เจ้าแม่กวนอิม วิวสวยมากค่ะ คนเยอะค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นละค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ สวยงามเสมอค่ะ ธรรมชาตินะคะ ไม่ถึงเมืองกาญนะคะเพื่อนๆ คุณการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีถ่ายรูป เอาบรรยากาศด้านล่างมาให้ดูอีกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คนเยอะ อ้าว หลานรักทักทายหน่อย โอเคค่ะ ถ่ายรูปได้เยอะหรือยังคะสาวๆเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของคุณกัน คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอาเอา สวยจริงๆค่ะ เอาบรรยากาศด้านล่างมาให้ดูอีกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คนเยอะ นานมากเลยค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากบางคนมาเป็นคู่นะคะ น่ารักค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเก็บภาพสวยๆด้วยกันนะคะ ขอแชร์ด้วยค่ะ <laughs> สวยๆของสะพานนะคะ คนเยอะ มากเลยอะค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูปค่ะ ถ้าใครไม่มาที่นี่ก็มา เอาบรรยากาศด้านล่างมาให้ดูอีกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คนเยอะ ไม่ถึงเมืองกาญนะคะเพื่อนๆ คุณการเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีถ่ายรูป อ้าว ลาลักทักทายหน่อย โอเคค่ะ ถ่ายรูปได้เยอะหรือยังคะสาวๆ คุณพ่อคุณแม่นั่งดู เอ้า อ้าว สวยจริงๆค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยงามมากจริงๆนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะฝนตกค่ะเปียกฝนมาก แต่ก็อยากมาค่ะ มาถึงเมืองกาญถ้าไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มาไม่ถึงนะคะ คุณการพามาดู